เนาะ อ่ะสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับต้องขออภัยพี่น้องนะครับห่างหายไปอ่ะสองมือสามมือปุ๊บปุ๊บโผโผอีกแล้วอืมอีกแล้วชาวทุ่งอีกแล้ว เริ่มหาย ตนหายตัวเริ่มปุ๊บปุ๊บโผโผอีกแล้วฉันก็นอนยากพี่น้องนะครับ ก็คือต้องแล่นน้ำร้านค้าของลูกไส้นะครับเนื่องจากว่าคนขายบ่อยู่แล้วนะครับต้องเบิ่งซอยกัน นะครับอ่ามีเวลาก็จังจะมาหาพี่หาน้องนะครับมื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องนะครับเอาสาระนารูมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับจากหลายท่านที่ถามมาหลายมือแล้วนะครับบ่มีเวลามา อธิบายบ่มีเวลามาเว้าปันพี่ปน้องฟังนั่นก็คือ พี่น้องไปตลาดนะครับ ไปร้านขายปุ๋ยสิไปซื้อปุ๋ยมาใส่เขานะครับพี่น้อง ไปเจอปุ๋ยสูตรนี่ว่าซั่น สี่สิบศูนย์ศูนย์ว่าซั่น ซึ่งน่าจะเป็นปุ๋ยสูตรใหม่เพิ่งจะตีตลาดเพิ่งจะมีในท้องตลาดมั้งว่าซั่นมีบริษัทหนึ่งหรือยี่ห้อหนึ่งเฮ็ดออกมาขายอยู่สี่สิบศูนย์ศูนย์ว่าซั่น <coughs> นะครับแล้วก็สูตรเก่าดั้งเดิมที่พี่น้องเฮาคุ้นเคยกันดีก็คือสี่สิบหกศูนย์ศูนย์หรือปุ๋ยยูเรีย พี่น้องที่เห็นก็เลยเกิดข้อสงสัยว่า ระหว่าง สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ กับ สี่สิบศูนย์ศูนย์ อันใดดีกว่ากันสืบๆถามราคามาแล้ว สี่สิบศูนย์ศูนย์ ค่อนข้างจะแพงกว่า สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ อยู่ <coughs> ประมาณสิบยี่สิบบาทนี่แหละอาจารย์ มันเป็นแต่ใส่อยู่บ่เศร้าทุ่งคือบ่คุ้นสูตรนี่อาจารย์ อ่ะผู้พ่อสิฮู้บ่ปันฟังแล้วอาจารย์อ่ะนะครับมื้อนี้ก็เลยสิมาคุยกันฟังว่า ปุ๋ยสูตร สี่สิบศูนย์ศูนย์ นั่นคือปุ๋ยหยังนะครับพี่น้องอ่าแรกพี่น้องเข้าใจ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ก็คือปุ๋ยยูเรีย นะครับไนโตรเจนอยู่ในรูปของยูเรีย สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ศูนย์ศูนย์ตัวหลังทั้งทั้งสองนั่นก็คือโพแทสเซียมครับ อ่าฟอสฟอรัสเนี่ยบ่มีนะครับมีแต่ยูเรียล้วนๆ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ธาตุอาหารอื่นก็บ่มีอีกมีแต่ยูเรียหรือไนโตรเจนล้วนๆนะครับพี่น้อง สำหรับ สี่สิบศูนย์ศูนย์ นี่นะครับบัดนี้มีหยังล่ะ สี่สิบศูนย์ศูนย์ เนี่ยแน่นอนล่ะตัวแรกไนโตรเจนนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฟอสฟอรัส ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โพแทสเซียมก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พี่น้องได้ยินจังซี่เอา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งมันมันสิไปสู่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าปุ๋ยสูตร สี่สิบศูนย์ศูนย์ เนี่ยมันมีที่มาสิที่พี่น้องมันเนี่ยนะครับ ปุ๋ยสูตร สี่สิบศูนย์ศูนย์ นี่เกิดจากปุ๋ยสองตัวนะครับบริษัทผู้ผลิตปุ๋ยเนี่ยเอาปุ๋ยสองตัวมาผสมกันแล้วก็ปรับสูตรให้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปรับสูตรไนโตรเจนให้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๋ยตัวแรกที่บริษัทเขาเอามาผสมก็คือ ปุ๋ยยูเรียหรือ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ เนี่ยดึงมานะครับปุ๋ยตัวที่สองไนโตรเจนคือกันแต่เป็น ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ดึงมานะครับฉะนั้นปุ๋ยสูตร สี่สิบศูนย์ศูนย์ เนี่ยจะมีไนโตรเจนอยู่ในสองรูปคืออยู่ในรูปของยูเรียและอยู่ในรูปของแอมโมเนียแอมโมเนียมนะครับพี่น้องนะครับ <coughs> แล้วปุ๋ยยูเรียเนี่ยมันจะมีแต่ไนโตรเจนล้วนๆส่วนปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตหรือ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ย นอกจากจะมีไนโตรเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วซึ่งอยู่ในรูปของแอมโมเนียมแล้วยังมี ซัลเฟอร์หรือกำมะถันซึ่งเป็นธาตุอาหารรองเสริมมาอีกนะครับพี่น้อง ซึ่งถ้าเป็น ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ โดยตรงนั้นจะมีกำมะถันอยู่ถึง ยี่สิบ สี่เปอร์เซ็นต์หลายกว่านั้นไนโตรเจนอีกนะครับ แต่เมื่อเอามาผสมเป็นปุ๋ยสูตร สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ แล้วกำมะถันอยู่ในปุ๋ยสูตรนี้จะเหลืออยู่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลืออยู่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้ผลิตย่านว่าพืช ที่ใส่ปุ๋ยสูตรนี่ สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ นี่ มันจะเฟือใบจะอ่อนแอเกินไปมากว่าท่าน นะครับเพื่อให้พืชนั่นเผาผลาญอาหารหรือสังเคราะห์แสงสร้างอาหารได้ดีขึ้นนำปุ๋ยไปใส่ได้ดีขึ้นก็เลยเสริมอาหารธาตุอาหารตัวหนึ่งเข้ามานำนั่นก็คือแมกนีเซียม ซึ่งธาตุแมกนีเซียมจะช่วยในการสังเคราะห์แสงก็คือสร้างคลอโรฟิลล์ให้พืช เฮ็ดให้พืชเขียวขึ้นกว่าเก่าอีก อาจจะเป็นเทคนิคทางการค้าของเขาหว่านยูเรียไปอาจจะเขียวๆเหลืองๆแต่ต่ำแมกนีเซียมเข้าไปน้ำเขียวปื้อเลยเขียวเหนียวเลยนะครับสายเขียวอาจจะถือข้อว่าอาจจะถือข้อกับสายเขียวว่านไปเขียวเหนียวหลด นะครับเขาอาจจะมองการตลาดกับบ่จักละขันว่านไปเขียวเหนียวหลดเยี่ยมหลดให้บ้านจะเขียวแบบไรไม่รู้ค่อยเขียวไปก่อนนะครับ ฉะนั้นสรุปก็คือปุ๋ยสูตร สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ เนี่ยจะมีปุ๋ยยูเรีย นะครับก็มีปุ๋ยแอมโมเนียม ผสมมานำนะครับอัตราส่วนเท่าไรเขาก็บ่บอกอีกเพราะว่าเป็นสูตรของเขาเด้ กันคืนไปบอกที่บ้านซื้อมาเฮ็ดเองก็บ่ได้ขายท่านแล้ว <laughs> เจ๊ง เขาเอามาผสมกันแล้วปรับสูตรให้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะไนโตรเจนนะครับ แล้วก็เสริมแมกนีเซียมเข้าไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับในสูตร สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ ส่วนกำมะถันนั้นด้วยอัตราส่วนที่ผสมเข้าไปแล้วซึ่งมันมีอยู่ใน ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ นี่แหละจะเหลืออยู่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับธาตุกำมะถันมีประโยชน์จังไดนะครับ ช่วยในการสังเคราะห์แสงของพืชนะครับพี่น้อง สร้างโปรตีนกรดอะมิโนต่างๆซึ่งก็เป็นธาตุอาหารรองคือกันนะครับพี่น้อง อยู่ในกลุ่มธาตุอาหารรองแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันสามตัวนี้นะครับพี่น้องนะครับก็ยิ่งจะเสริมให้พืชแข็งแรงขึ้นไปอีกนะครับ แล้ว สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ เขาผลิตมา เพื่อใส่กับพืชประเภทใดบ้างนะครับอันแรกละข้าวนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าปกติ ข้าวนี่นะครับจะเน้นที่ไนโตรเจนเป็นหลักอยู่แล้วเพราะว่าเป็นพืชใบนะครับพี่น้อง พูดละละบัก สองสามเดือนหลังพอละจังจะเริ่มมีการ บำรุงออกมากับผลจึงจะใส่สูตรอื่นนะครับแต่หลักๆในเขาเนี่ยต้องการปุ๋ยยูเรียต้องการปุ๋ยไนโตรเจนเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์เนี่ยเขา ผลิตขึ้นมาพืชที่เหมาะสมก็คือหนึ่งละเขานะครับในระยะที่แตกกอนะครับหลังจากดำไปแล้วหรือว่านไปแล้วเขาเริ่มตั้งตัวนี่ก็สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ต่ำเข้าไป อัตรา สามสิบ สี่สิบ กิโลต่อไร่ ก็แล้วแต่พี่น้องจะใส่ขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับพี่น้อง <coughs> แล้วก็ต่อมาก็ใส่เป็นปุ๋ยแต้งนาบ่เนี่ยช่วงที่เขาจะออกห่วงเขาเริ่มใบท่งเริ่มเป็น นั่นแหละก็ เริ่มม่าน ว่านไปอีกเท่านึง เพื่อเสริมการเจริญเติบโตบำรุงหมากบำรุงผลซึ่งเขาเอิ้นว่าปุ๋ยแต้งนาซึ่งปกติก็จะใส่ยูเรีย แต่ผู้ผลิตเขาว่าใส่ตัวนี้แทนยูเรียไปเรื่อยมาแต่นี้นะครับ พืชตัวที่สองที่เหมาะกับปุ๋ยตัวนี้ก็คือข้าวโพดนะครับ ระยะใดล่ะที่จริงหลังจากตั้งตัวเอาหญ้าเอาหุ่นเอาเฮือนละเท่ากับหว่านได้นะครับยี่สิบสามสิบกิโลต่อไร่ก็ว่าไปคันดินขาดความอุดมสมบูรณ์เนี่ยธาตุอาหารบ่อยากพอเนี่ยก็ห้าสิบกิโลไปเลยก็ได้ หรือถ้าเป็นดินที่ได้รับการบำรุงดูแลอย่างดีด้วยปุ๋ยหมักปุ๋ยคมมอกคอกเป็นประจำต้นพืชบ่แสดงอาการขาดธาตุอาหารก็บ่ต้องใส่บ่ต้องไปซื้อให้เสียเงิน นะครับใส่ปุ๋ยเฮาบำรุง ได้คือกันนะครับพี่น้องปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกบำรุงได้คือกัน ส่วนพืชตัวที่สามนะครับ อ้อยนะครับหลักๆก็คือปุ๋ยตัวนี้ผลิตขึ้นมาเพื่อพืชสำหรับพืชเศรษฐกิจโดยเฉพาะนะครับพี่น้อง ข้าวข้าวโพดอ้อยซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจคำว่าพืชเศรษฐกิจหมายถึงพืชที่สร้างรายได้เป็นตัวเงิน ให้กับผู้ปลูกหรือให้กับเกษตรกร นะครับพี่น้อง สร้างตัวเงินจนสามารถเลี้ยงตนเลี้ยงตัวเป็นครอบครัวได้พวกนี้ผมมันขายได้สามบาทก็เอิ้นพืชเศรษฐกิจเนี่ย ก็คือเฮ็ดเป็นอาชีพนะครับรายได้หลักเกิดมาจากพืชตัวนี้นะครับก็เอิ้นว่าพืชเศรษฐกิจ ข้าวอ้อยมันสำปะหลังปาล์มน้ำมันอิหยังก็ว่าไปซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจสามารถส่งออกนอกได้นะครับส่งไปขายต่างประเทศก็ได้นะในระบบอุตสาหกรรมก็รับซื้อในปริมาณหลายว่ากันเป็น สองพันสามพันตันเป็นหมื่นๆตันเป็นล้านๆตันไปสินะครับเอิ้นเอิ้นพืชเศรษฐกิจก็คือปุ๋ยตัวสี่สิบศูนย์ศูนย์เขาผลิตขึ้นมาเพื่อพืชเศรษฐกิจโดยเฉพาะนะครับพี่น้องสำหรับอ้อยในกระช่วงที่ อ้อยกำลังจะเริ่มเติบโตเนี่ยเริ่มยืดคอยืดป้องกระไส้เข้าไปนะครับเพื่อบำรุงต้นนะครับ เพื่อบำรุงต้นบำรุงใบนะครับพี่น้องนะครับนี่คือปุ๋ยสูตรสี่สิบศูนย์ศูนย์ ฟังจังสิแล้วคือเขาทาแต่ว่าโอ้ซื้อหัวดอกกันสี่สิบหกศูนย์ศูนย์มาซื้อสี่สิบนี่แหละ ในข้อดีก็มีข้อเสียได้พี่น้องอย่าชะล่าใจเนี่ยบ่แม่นว่าเป็นปุ๋ยดีแต่ตำเอาตำเอาเด้อข้อเสียกับมือก็มีนะครับ ปุ๋ยตัวนี้นะครับสี่สิบศูนย์ศูนย์นี่ จะทำให้ดินเป็นกรด เร็วนะครับถ้าหากใส่ในปริมาณหลายแล้วก็ใส่ต่อเนื่องนะเป็นระยะเวลายาวนานเนื่องจากว่า อันแรกละกำมะถันที่มาผสมที่ผสมมาในปุ๋ยนี่นะครับ ซึ่งตัวกำมะถันหรือซัลเฟตซัลเฟอร์ก็มีคุณสมบัติเป็นกรดอยู่แล้วเมื่อลงไปอยู่ในดินนะครับพี่น้องถ้าหากพืชใส่ไปบ่เบิดนะครับมันก็จะไปทำให้ดินเป็นกรด และก็ไนโตรเจนซึ่งอยู่ในรูปของแอมโมเนียมนะครับ ก็เมื่อไปทำปฏิกิริยากับน้ำกับความชื้น ก็อยู่ในสภาพที่เป็นกรดขึ้นกันนะครับทำให้ดินเป็นกรดขึ้นนะครับพี่น้องฉะนั้นถ้าหากผู้ใดจะใส่ปุ๋ยตัวนี้ ก็ควรจะตรวจสภาพดินซะก่อนว่าเป็นกรดเป็นด่างเป็นเดิงบ่ถ้าหากดินเป็นด่างอ่อนๆเนี่ย ปุ๋ยตัวนี้จะเหมาะเลยเพราะว่าเมื่อใส่ลงไปแล้วมันจะเฮ็ดให้ดิน เมื่อปุ๋ยตัวนี้เป็นกรดไปเจอดินด่างนะครับก็จะปรับอยู่ในสภาพเป็นกลางถ้าหากดินเป็นกลางใส่ปุ๋ยตัวนี้เข้าไปนะครับถ้าหากใส่ในปริมาณที่พอเหมาะตามสมควร ก็จะทำให้ดินเป็นกรดอ่อนๆนะครับซึ่งก็จะบ่เป็นอันตรายกับพืช กลับจะเป็นผลดีเพราะว่าเฮ็ดให้ธาตุอาหารละลายออกมาในปริมาณหลายนะครับ แต่ถ้าหากดินนั้นเป็นกรดอยู่แล้วโดยพี่น้องเขาบ่ฮู้นะตำเข้าไปตำเข้าไปแล้วก็ใส่หนักมือว่าปุ๋ยดีปุ๋ยคุณภาพทื่นเอาทื่นเอากำทื่นกำทื่นโอกาสที่ดินจะเป็นกรด ก็สูงนะครับพี่น้องนะครับก็เสียเวลามาแก้ เปลืองปูนขาวปูนโดโลไมอีกแล้วนะครับพี่น้องอาฉะนั้นถ้าพี่น้องจะใส่ก็ต้องควรศึกษาเกี่ยวกับปุ๋ยให้ดีเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ดินของเจ้าของว่าอยู่ในสภาพใดนะครับพี่น้องนะครับนี่คือปุ๋ยสูตร สี่สิบศูนย์ศูนย์ นะครับซึ่งเป็นน้องไม้ตามท้องตลาดสำหรับยี่ห้ออย่างนั้นบ่บอก พี่น้องไปหาเบิง ขันใจสิบอกอยู่ <laughs> นะครับอ่ะคลิปนี้นะครับหลายท่านที่สงสัยเข้ามาก็เอามาบอกแล้วเด้อพี่น้องเด้อว่าปุ๋ยสูตร สี่สิบศูนย์ศูนย์ คือปุ๋ยหยังนะครับ อ่าสำหรับขอได้เปรียบเสียเปรียบระหว่าง สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ กับ สี่สิบศูนย์ศูนย์ นะครับพี่น้อง สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ หรือยูเรียนั่นไม่มีธาตุอาหารรองมา แต่ว่า สี่สิบศูนย์ศูนย์ มีธาตุอาหารรองมาสองตัวคือแมกนีเซียมครับ กำมะถันกับ ซัลเฟตซัลเฟอร์เนาะนะครับสำหรับราคานะเลื่อนจากเช่าทุ่งไปสอบถามตามท้องตลาดนะ เลื่อนกันบ่เกินห้าสิบบาทพี่น้องนะครับคือปุ๋ย สี่สิบศูนย์ศูนย์ จะแพงกว่าปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ อยู่ประมาณห้าสิบบาทเนี่ยนะเอาลองเบิ่งนะครับพี่น้องเอามาใส่ลองเบิ่งเนาะนะครับแต่ถ้าหากพี่น้องมีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ที่พี่น้องมีอยู่แล้วนี่ปรับปรุงดินให้ดีปรับปรุงดินให้งามนะปุ๋ยชนิดก็แทบจะบ่จำเป็นนะครับ ถามว่าไอ้ แมกนีเซียม ซัลเฟตซัลเฟอร์เนี่ยในปุ๋ยธรรมชาติเฮามีบ่มีคือกันนะครับพี่น้องในปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็มีนะครับปกติดินบางมองก็บ่ขาดซ้ำนะครับเพียงแต่ว่าบางเทื่อมันอยู่ในรูปที่พืชเอาไปกินยากนะครับมันก็สิถูกตึงด้วยดิน ก็จำเป็นต้องมีจุลินทรีย์เข้าไปซอยนะครับเพราะว่าปกติแมกนีเซียมแคลเซียมกำมะถันกำมะเทินเนี่ยในดินเฮาสิบ่ค่อยขาดแต่ขาดก็คือธาตุธาตุหลักๆซึ่งพืชเอาไปใช้หลายเช่นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเหล่านี้นะครับพี่น้องนะครับ <coughs> ถ้าดูแลดินดีด้วยปุ๋ยอินทรีย์อยู่แล้วก็ปุ๋ยสุนี่ก็บ่จำเป็นบ่ต้องไปซื้อให้เจ๊กได้เงิน <laughs> นะครับพี่น้องเอาคลิปนี้คงจะพอพี่พอน้องเพียงแค่นี้สักก่อนนะครับคลิปหน้า มีหยังดีๆมาบอกกันไหมอยากหูเรื่องใดอยากทราบเรื่องใด อยากให้ขวัญใจชาวทุ่งนำมาเสนอเพื่อประกอบการตัดสินใจในการนำไปใส่ในการจัดซื้อจัดหา ถือบ่แพงบ่คุ้มบ่ดีบ่นี่ก็บอกมาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวชาวทุ่งจะเป็นคนคว้ามาฝากคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องสวัสดีครับ